สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมพามาชมปลาสวยงามครับร้านพี่ชาตินะครับ
ครับ
ร้านพี่ชาติอควอเรียมนะครับเจ้าเดิมครับสวัสดีครับพี่ชาติสวัสดีครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ขอมาอัปเดตปลาหน่อยนะครับ
ครับได้ครับลอง
อันนี้น่าจะเป็น EP ที่3นะครับน่าจะ 3แล้ว
เข้าไปดูกันครับ
ลองเข้ามาชม ตัวแรกเลยนะครับอันนี้ก็คือ มี L165 ตัวใหญ่หน่อยก็มี Insignis แล้วก็มีอโรน่าเงินนะครับ แล้วมีอะไรตัวหนึ่งพี่อันนี้ปลาแดงป่ะ
ปลาแดงครับ
ปลาแดงนะโอเค
ครับผมก็
นี่ฮะ
L165 ก็ประมาณ10 นิ้วอะครับ
ครับประมาณ10 นิ้ว
มี10 นิ้วมี7 นิ้วอ่ะดู7 นิ้วของเราก่อนเนี่ยครับ
เดี๋ยวดู 7นิ้ว อย่าง7 นิ้วนี้เท่าไหร่ครับพี่
7 นิ้วร้านเราแค่600อะครับ
แค่600 เองนะ
ตัวเบลเลอร์เลยนะครับดูดิ
600ตัวเบลเลอร์เลย
เนี่ยอันเนี้ยคืบหนึ่ง6 นิ้วอันนี้เกิน
ครับ ครับผมแล้วก็มีตะเพียนสั้นหลังยกน่ารักด้วยเท่าไหร่ครับพี่
สองตอนนี้ลดอยู่ครับตัวละ2,000มี3 ตัว
แล้วก็มีเต่าหมูบินด้วยนะครับ
ใช
ห่มูบินนี่เท่าไหร่ครับ
2,300ครับ
2,300นะครับราคาน่ารัก
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาเติมนะครับ
เสือต่อ พรุ่งนี้มาเติมเยอะไหมพี่
เยอะเลยครับแต่พรุ่งนี้พักน้ำอย่างเดียวนะเก่าเรา
นะ โอเคแล้วก็กินพวกอาหารเม็ดจมได้
ใช่ใช่
กุ้งฝอยแช่ได้
ได้เลยครับพักน้ำได้แล้วไม่ต้องไปผักไปอะไรแล้วครับแค่นี้ก็คือเลี้ยงได้เลย
ครับ ครับผม ครับ แล้วนี่อะไรครับผมกระเบน
กระเบนครับ
นี่คือกระเบนนะครับ
ทำข้าวไปแล้วกัน
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
แบะครับแบะ
Black Diamond เลยนะอ๋อโอเค นะครับ Black Diamond ราคานี้พอจะบอกได้ไหมหรือหลังไมค์
ราคามาดูหน้าตู้เดี๋ยวบางทีชอบบางทีคู่นี้ถูก
หน้าตู้ดีกว่า ลายไม่เหมือนกัน
คู่นี้ถูกคู่นี้แพงอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคครับหลังไมค์ดีกว่านะหน้าตู้
ได้เลย
นี่ Flower Horn ตัวนี้สวยนะฮะ
ร้านนี้เลี้ยงเล่นๆครับ
เลี้ยงเล่น นะฮะ
ค้าชอบอะไรเงี้ยครับ
นี่ครับอโลน่าเงินนะครับ
ใช่เงินอีกไซส์หนึ่งอะครับ
อีกไซส์หนึ่งแล้วก็มี L165 เผือกเหมือนกัน
ใช่ไซส์ใหญ่
อันนี้กี่นิ้วพี่เกิน7แน่นอน
อันนี้10 นิ้วอะอย่างเมื่อกี้อะครับ
อันนี้10 นะครับ ครับ แล้วก็นี่มี Flower Horn น่ารักนะครับ Insignis ตัวนี้เลี้ยงเล่นปะครับ Flower Horn
อ๋อใช่ครับเอามาเลี้ยงไว้แบบ
ข่มสีใช่ไหม
ใช่ใช่คมสีเสือจอยครับโยนทิ้งเอาไว้
ครับผมแล้วก็มาดูนี่ฮะเต่าหมูบิน
ตัวเดิมเลย
นี่ยังอยู่ short body นี่ฮะ
ใช่ครับยังอยู่เลย
น่ารักนะตัวเนี้ย
อยากเขี่ยให้ดูมา
เขี่ยให้ดูโอเคพี่ชาติเอาเลยครับ
อืมต้อง
เขี่ยให้ดู
ดูความสวยของมันอันนี้สวยแล้ว
อ้วนตุ้ยนุ้ยนะ
สมบูรณ์แล้วไงตอนนี้ เมื่อก่อนมันยังเย็นๆอยู่
อ้วนน่ารักหลังยกเลยนะครับ short body นะเนี่ย
อ่า อ่ะ อ่าวันพุธ
โอ้โหปกลุก ราคาก็มาคุยกับพี่ชาติหลังไมค์กันนะ
ใช่ใช่ค่อยว่ากัน
น่ารักน่ารัก อันนี้เขาก็กินกุ้งฝอยตายอย่างนี้ใช่ไหมกุ้งชิ้น
เราให้อาหารเม็ดนะครับฮิคาริอ่ะ
อ๋ออาหารมันก็กินด้วย
อืมใช่
อ๋อไม่ธรรมดาครับ น่ารักนะเนี่ย หายาก rare item เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ มุมนี้นี่ตะภาคอ้วนนะฮะ ตะภาคเหลืองนะครับเหลืองสั้นไซส์จัมโบ้เลยนะ
ได้แล้วเหรอพี่
ตะภาคเหลืองสั้นไซส์จัมโบ้เลย
ครับครับ
เนี่ยสวยมาก
ถาวรถาวรเสร็จยัง
ไซส์จัมโบ้เลยนะครับ
ถาวรจับไอ้ตัวนี้มาไว้ตรงนี้ว่ะเอาไอ้ตัวนี้ออกไป ตัวอะไรนะ ตัวใส่เขากับอันนี้อะไรอ่ะ
โหใหญ่อันนี้ใหญ่จริงนะสองตัวนี้นี่สวยด้วย ใหญ่จริงนะสองตัวนี้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเข้ามาส่งอีก10 กว่าตัว ลองมาดูก่อน
อันนี้ก็ทองมาเลยใช่ไหมครับพี่
เข้ามาเลยครับ
ทองมาเลยสวยนะตัวนี้
ตัวนี้ใหญ่เลยตัวนี้น่าจะ15น่าจะเกิน
น่าจะเกิน15 นิ้วใช่ไหมฮะ
18ก็ครับ
เป็นไปได้นะ17 18 เอาคร่าวๆก็พอนะใหญ่นะครับ
โอ้ใหญ่ 17 อ่ะใหญ่ใหญ่เป็นปลาใหญ่
สวยอยู่
ฮัลโหลเลย
ได้ครับแล้วก็มา อาจจะไปมุมต่อไปนะครับ
ตัวนี้ก็ปลาแดงเหมือนกันครับ
ปลาแดงนะครับแต่ยังไม่ได้แทนนิ่งอะไรนะครับ
ใช่แล้วไฟสีทองอีกต่างหากยังไม่เปลี่ยนเลย
ครับผมปลาแดงอยู่กับแอลนะครับ นี่ฮะปลาแดง อันนี้เป็นทองมาเลยนะฮะนี้
ใช่ครับ
อยู่กับมังกรเงินนะครับ
ใช่อันนี้อยู่เป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วอยู่ด้วยกันได้สองตัวครับ
ครับผม ครับ
ได้กลับมา
สวยนะครับแล้วก็มีออสการ์
พี่เอาอะไรบอก สั่งเลยนะ
ออสการ์ตัวนี้สั้นนะครับ250 บาทเท่านั้นสั้นด้วย
ใช
ออส่การ์ลายเสือ แล้วก็อโดน่าเงินเผือกนะครับ 1,400 นะฮะสวย
อ๋อประมาณ5-6 นิ้วอะครับ
5-6 นิ้วนะฮะ
5 นิ้ว6 นิ้วแล้วแต่บางตัว
สวยสวยสวยนะครับอันนี้
แล้วก็จะลงมาก็จะเป็นไซส์ใหญ่
ครับผม
ไซส์หนึ่ง
ลงมาก็อีกไซส์หนึ่งฮะนี้นะ
ใช่ 7-8 นิ้วอะครับ
ครับ7-8 นิ้ว นี่ครับสวยนะครับ แล้วก็มี L ชนิดต่างๆนะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็น1191ป่ะครับ
อ๋อ1191ครับ
191 นะ
อ๋อ
หรือ 0
อ๋อ 27ครับตัวนั้น27
27 นะ
27
โอเค27
แล้วก็ LDA 33
LDA 33เป็นอย่างนี้ป่ะพี่
ใช่ครับจุด
จุดๆนะ LDA 33นะฮะ Insignis ใหญ่ไงพี่เท่าไหร่
อันนี้ก็1,500ครับ
1,500นะโหใหญ่สวยหางแดงด้วย
ตัวเบลอเลย
นี่ฮะแล้วก็มีด้านนี้ มังกรเงิน อันนี้เป็น200 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ200 บาทขายดีครับพวกนี้ราคาย่อมเยา
แล้วก็นี่ L 165อันนี้165นะฮะ
ตัวย่อมลงอะครับ ตัวประมาณ4-5 นิ้วอะครับตัวไซส์ประมาณนี้ครับ4-5
4-5 นิ้ว
นิ้ว
ครับ นี่จับโชว์ด้วยน่ารักเลย
อืม เดี๋ยว
4-5 นิ้วนี่กี่บาทครับอันนี้
แป๊บเอาที่มันกลางๆเลย
นี่จับน่ารักเลยฮะ อันนี้กี่ร้อยครับ
หน้าร้านอยู่400ครับ
400อย่างเงี้ยพี่สวยๆเนี่ย
ไซส์นี้ไงไซส์เมื่อกี้ครับไซส์7 นิ้วอะครับเนี่ยครับ
อ๋อไซส์7 นิ้วไซส์7 นิ้วโอเคครับ 600
600เบลเลอร์เลย กลางแล้วสวยนะ
ตาแดงสวยมาก
ครับ
มีข้างบนนี่น่าสนใจ
อ่าใช
ข้างบนนี่น่าสนใจ
่
นี่ดูตัวนี้ฮะ zebra tiger
อ๋ออ๋อครับทำไซส์ประมาณฟุตหนึ่งอะนะ
นี่สวยเลยครับ
ประมาณฟุตนิดๆนะครับฟุตกว่าๆสวย
อ๋อ อันนี้สินสอดพอบอกได้นะ
หมื่นนิดหน่อยครับแต่ถ้าต่อรองก็
เหมือนนิดหน่อยนะแต่สวยนะ เอ้ยแต่ตัวนี้ลายเป๊ะมากเลยนะครับ
คุยกันได้ คุย
ลายแบบโอ้โหสวยมาก
ต่อรองให้ได้นิดหน่อยครับรายการนี้
ไซส์น่าจะมีประมาณฟุตกว่าๆไหมพี่
ฟุตฝ่าครับพยันหาง
สวยนะเออสวยมากเลยตัวนี้สวยเชียร์เลยครับตัวนี้ดีมากเลยอะ
แข็งแรงกินเก่งครับตัวนี้
ไปเป็น mate ปลามังกรสวยมาก
ตอนเท่าไหร่
เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
730
ด้านล่างนี้คือปลารวมครับก็คือปลาแรดเผือกสั้นนะครับเผือกตาดำสั้นนะ อย่างนี้เท่าไหร่ครับพี่ชาติเผือกตาดำสั้น
600ครับ
600นะ ราคาก็โอเคอยู่นะครับไม่แรงนะเพราะเขาเป็นสั้นด้วยแล้วตัวหนึ่งเนี่ยสั้นมาก
ว่ายมาแล้วตัวนึง
แล้วก็ข้างหลังมีแอลเยอะมากนะครับเนี่ยเป็นฝูงเลยนะครับ
อันนั้นไม่ใช่ L นะครับเป็นเผือก
อ๋อธรรมดานะ
ธรรมดา
อ้าวเผือกธรรมดาครับโอเคครับ นี่ครับแล้วก็มีเสือตอ นกแก้วแซนต้า
เปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเขามา
สวายเผือกสวายเผือกเท่าไหร่ครับพี่สั้นหลังยกเลย
1,500ครับ
1,500นะอันนี้
1,500ตัวประมาณฟุตฝ่าๆเหมือนกันครับ
สวยนะ1,500ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับน่ารัก ครับต่อมาก็เป็นปลาออสการ์นะครับไซส์ใหญ่อันนี้ออสการ์ทองใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ออสการ์เสือสั้นโอ้สวยครับ
เสือ จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย
ไซส์ใหญ่หน่อยนะ
ใหญ่ขึ้นมาครับเลี้ยงแล้ว
แล้วก็นกแก้วนะฮะ
ครับเอา
อ๋อดีมากเลยครับสวยนะน่ารัก ดูมันเหมือน balance กันเลยนะ
อยู่ด้วยกัน
น่ารักอ่ะอยู่ด้วยกันใช่
ไม่กัดกันอะไรเงี้ยก็คือดูไซส์ให้มันเหมาะสมนะครับมันก็จะอยู่ด้วยกันได้พวกนี้
แล้วก็ดูสายพันธุ์ปลาด้วยฮะ
ถ้าเรารวมกันอย่างเงี้ยเราก็ดูไซส์ที่เหมาะสมอะครับ
ครับผมอย่างนี้พอจะบอกราคาได้ไหมสั้นน่ารักอย่างเงี้ย
400ครับ
400
อันนี้500
500อ่ะโอเคครับ
อ่างเปากลมๆอะครับ
อ่างเปากลมๆอ้วนๆแล้วใหญ่เงี้ย
ตัวนั้นสั้นแต่มันสั้นน้อยครับก็
อ๋อ
500-600อะครับ
อ๋อประมาณนี้นะเป็นออสการ์ทอง
เนี่ยดูตัวเองทำให้ดู
เดี๋ยวดูนะมีโชว์ตัวด้วย
นี่แต่ว่ามันไม่ได้แบบสั้นแบบ
นี่ อ๋อน่าจะสั้นเบอร์หนึ่งให้พี่ประมาณเบอร์หนึ่งยังไม่ศูนย์
ใช่แต่ก็โอเคอยู่ได้อยู่
ครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับออสการ์นี่สั้นมากเลยเสือ พี่ชาตินะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะพี่
ครับผม
ครับสนใจปลาสวยงามนะครับร้าน ชาติอควอเรียมนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย